สวัสดีครับ อยู่ในเกม Red Dead Redemption 2 อีกแล้วนะครับผมจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ที่เราได้ทำการไปเป็นบาร์เทนเดอร์นะครับผม แล้ว part นี้จะมาทำอะไรก็ เดี๋ยวผมไปคุยกับดัตก่อนดีกว่า ครูนกริมชอโอเคครับ เดินไปหาดัตก่อนดีครับ
Arthur.
ครับผมมาแล้วครับ ว่าไง ครับ
What now? You sweating yet, Dutch?
มีอะไรเหรอครับ
Of course I'm sweating. We're in some disease-ridden, swampy, Dixie-whistling shithole.
Uh, I meant about what Trelawney said about these bounty hunters.
Well, not sweating as such, but maybe a little gentle perspiration.
รู้สึกว่าจากความเดิมตอนที่แล้วเราได้เล่ามานะครับ แล้วก็
Until we know more, ain't too much harm in wasting a little labor on sweat.
เอ้ย จาก part มันจะมี อีก part หนึ่งที่เราไปอ่าไปเอาเหล้าเถื่อนมานะครับ แล้วก็
So? So,
part ที่แล้วเรา ทำการเอาเหล้าเถื่อนไปแจก
I think you should pay Mister Trelawney a visit
เพื่อให้ตระกูลอ่าตระกูล มันจะมีสองตระกูลครับตระกูล
and find out exactly what terms
เกกับตระกูลอะไรสักอย่างนั่นแหละครับ <laughs> ถ้าผมตอนนี้ผมจำไม่ได้ละต้องขออภัยด้วย
rules he spoke. Charles with you. Oh, the sight of a pair of you would make a statue sing out its secrets.
โอเคครับเหมือน จะ โดนสั่งงานครับ ไปไหนครับ
Okay.
โอเคครับไปหาชาวครับผม คุณชาวครับว่าไงครับ วันนี้คุณจะพาผมไปไหนล่ะครับ ไปคุยกับชาวครับ
Charles, I need you for some business in town.
ชาว มีอะไรอยากให้ช่วยในเมืองอ่ะโอเคครับผม ต้องไปทำธุรกิจในเมืองนะครับ คุณชาวเขาไปเอาม้าหรือยังครับเอ้ย ไม่เคยขัดม้าเลยครับ คุณชาวมีม้าเปล่าอ๋อมันไม่ได้ไปกับเราหรอครับโอเค ขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะครับ ว่ามันไกลหรือเปล่าครับ ถ้าไกลก็น่าจะต้องเป็น อืม ไม่น่าไกลนะครับเดี๋ยวว่า ก็ตามนั้นแหละครับผม <laughs> ก็เหมือนเดิมครับสามสองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
Dutch wants us to have a talk with Trelawney about these bounty hunters who are coming for us.
เดี๋ยวครับเดี๋ยว ครับ ต้องไปรับหรือเปล่า อ๋อต้องรอ มันครับทุกคน
Come on, get up here.
<laughs> ขออภัยด้วยครับ
Where are you off to?
ก็เมื่อกี้บอกให้ไปกับชาว ผมไม่เห็นชาวจะมาไง
Uh, where were we?
คุณชาวครับอย่าบักครับ
Hoping he could tell us who they are, where they're coming from.
เดี๋ยวไอ้ชาว
Okay. And you're deputies now.
โอเคครับ เรียกมามานี่ครับ
Wait.
มานี่มานี่เร็วเร็วเร็วไอ้หำขึ้นขี่ได้ยังอ่ะ เราต้องออกจากอ่านอกเขตก่อนนะครับ มานี่ครับ คุณครับ
Thought we were going to town.
คุณ
Of course, but
ถึงสักท
Dutch don't seem too worried about it.
ี ครับมาตรงนี้ครับ พี่ชาวขับมาช้าจัดเลยครับ <laughs> โอเคครับ
Easy.
รู้สึกว่าจะต้องเข้าไปหาคาราแวนนะครับ มีคนอยู่ไหมครับ
Reckon it's Elmo with the fire outside.
Let's take a look.
ไหนลองเข้าไปดูหน่อย อย่าบังสิครับคุณ เดี๋ยวนี้อ๋อต้องเตรียมปืนเหรอครับ โอเคครับ ปืนไม่ได้เอามาครับ ไม่เป็นไรครับ <laughs> โอเคครับนำเลยครับพี่ ซ้ายขวาซ้ายขวาครับ
Social call.
รู้สึกจะไม่มีคนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต
Check the house.
กดอ่ามีให้เก็บครับ กด Eagle Eye หน่อยนะครับ เพื่อที่ว่าจะหาให้แบบดีกว่านี้ โอเคครับ เจอครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนนะครับ ทุกคนใจเย็นๆครับ เราเห็นเป้าหมายแล้วแล้วครับ ตรงนี้แหละครับที่เราเจอ
This food's barely touched.
ตรงนี้มี อาหาร
Looks like he left in a hurry.
ดูเหมือนว่าจะกินไปไม่ นาน
What do you think?
โอเคหาต่อ แล้วตรงนี้ครับ
Bed's not made,
ตรงนี้มี เตียง
so he must have been here recently.
มันจะรีบออกไปข้างนอกอะ <laughs> เดี๋ยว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 อย่าพากมั่วครับ <laughs> ตรงนี้มีอะไรครับ ตรงนี้มีจดหมายครับ เมื่อกี้เห็นแบบแบบใช่ไหม ครับ
You see anything there?
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูผิดปะวะ มีอะไรไหมครับ ตรงนี้ accept ได้ครับ มีกระดาษครับผมซูมเข้าใกล้ เหมือนมันกำลังจะเตรียมของอะไรสักอย่างนะครับ มัน โอเคครับ เก็บเข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างน้ำใช่ไหมครับ คุณอย่าบังสิครับ คุณเช้า กดเปิดของครับ
Big struggle. Pretty recently, I'd say.
ไม่มีอะไรเลยครับ
Guess maybe uh, twelve hours ago?
But no body?
Not yet.
ไม่มีคนอยู่เลย
Look.
โอเคครับน่าจะไปกันต่อครับ
Tracks. Come on. Hmm.
นำสิครับ พี่
They went down the path here.
กด Eagle Eye ครับ อ๋อ เพื่อดู โอเคครับ แต่ผมแท็กไว้ก่อน
How's his tracking these days?
แท็กไว้ก่อนครับ โอ เคครับ
All right, I guess.
ตามทางลัดเลยครับผม ทุกคน
Lead the way then.
ต้องตาม รอยรอยไปนะครับ
Not the kind of place I'd expect to see Trelawney staying in.
นี่เป็น รอยแท็ก รอยเท้า รอยเท้า
Normally scams himself into the best hotel in town.
You know, when me and Javier went down with Trelawney to get Sean
เดี๋ยวต้องขอบคุณคุณ ผู้ชมด้วยนะครับที่เข้ามารับคลิป ของผมนะครับผมต้อง
after the bar fight,
ขออภัยในเรื่องการ
I swear he talked the whole way and never actually said a damn thing.
แปลในเรื่องด้วยนะ ครับ อาจจะ ไม่แข็งแรง และไม่ได้
Thought you knew. That's his specialty.
<laughs> น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ ทุกคน โอเคครับ ตรงนี้แหละครับ
See? They must have crossed over the tracks.
เห็นนั่น ไหม รู้สึกจะมีคนอยู่ ด้วยนะ
Ain't up. What are you getting off for?
Let's go see what those fellas are up to.
เพื่อนมาคุยกันหน่อยได้ไหมครับ ไปคุยกับผู้ชายครับ คนแปลกหน้าครับ
Excuse me.
ขอโทษนะครับ
Yeah.
ว่าไงครับ
Have you seen uh,
อ่า คุณ
we're, uh,
คุณ คุณเห็นเพื่อนผมบ้างไหมครับ
I don't think he's here.
ผมไม่คิดว่าเขาอยู่ที่นี่นะครับ ว่าไงครับ
Ah, uh, you seen a
อื ม
strange sort of fella? Sort of
ครับผม <laughs>
formal? Strange? Sure. Formal?
รู้สึกจะมีประเด็นนะครับ
He uses a cane.
ว่าไง ครับ
Looks a lot like this one.
รู้สึกจะลุกมาแล้วนะครับ เตรียมพื้นที่ครับ ขออนุญาตเตรียมพื้นที่ ครับ
All right, you two.
โอเค พวกมึงทั้งสองคน
Where the hell is...
กูบอกว่าถามเพื่อนกูอยู่ไหน โอเคครับ คุณเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เปิดก่อนครับ ผมรอเชิงครับ ดูจังหวะนี้ โอ้โหหลบไม่ได้ หมวกหลุดครับสวนครับ โอ้โหอัปเปอร์คัตไปดอกนี้ กระทืบซับไม่ได้ครับ แล้วก็หัวหัวครับฮุกซ้ายฮุกซ้ายฮุกขวา ซ้ายขวา อัปเปอร์คัตซ้าย จับต่อย โอ้โหหมัดเดี๋ยวลงครับ แล้วก็ไปช่วยชาวครับ ชาว ชาวว่าไง โอ้โหสวยครับ ชาว ชาวเป็นงานครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนครับ ใจเย็นครับ <laughs> โอเคครับเก็บหมวกเลยครับโอ้โห คุณทำหมวกผมหล่นได้ไงครับ รู้สึกว่าเราต้องไปทำการให้มันคลี่คลายนะครับเดี๋ยวผมเองคุณชาว คุณถอยไปกัน
Where is Trelawney?
เทเลนี่อยู่ไหนผมไม่รู้อะไรเลยครับคุณไม่รู้ ใช่ไหมครับบอกกูมาว่าเขาอยู่ไหน
Tell me where he is.
Hell!
ไปตายซะ ไปตายใช่ไหม
Better tell me now, you son of a bitch.
ผมจะพูดครั้งสุดท้ายนะครับว่าเพื่อนผมอยู่ไหนครับ
Christ's sake. They took him to a cabin.
ไม่ไม่ ไม่บอกใช่ไหมครับคุณจะบอกไหม ครับ
Over by the cornfields.
Which cornfields?
Left! Down the path there by Braithwaite Manor.
อ๋ออยู่ กับ อยู่กับครอบครัวไอ้เบสเวดนะครับอืมเดี๋ยวฆ่าเลยครับฆ่าเลยจังหวะนี้คู่มึงโกหกทำไมเขาหาโกหกอนุญาตเก็บของเลยครับ
All right.
โอเครู้สึกเราจะรู้เป้าหมายแล้วนะครับ ตรงนี้มีอะไรให้ฟาร์มไหมครับไม่มีครับโอเคครับไปต่อครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นม้ามันใช่ปะ โอเคครับ แล้วอย่าลืมที่จะปล้นมาครับผมตรงนี้เปิดไม่ได้ครับไม่เป็นไรครับ ตรงนี้เปิดได้ไหมครับอย่าถีบผมนะครับคุณม้าคุณม้าครับสวยครับ ไม่โดนครับทุกคนโอเคครับสวยงามครับ ขอบคุณสำหรับของครับ ตรงนี้มีอะไรไหมครับโอ้ยนี่จะดัดอืม นี่คือจุดจบของคนที่ไม่ให้อะไรเลยนะครับผมนี่คือจุดจบนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับภาพนี้มัน ภาพนี้มันไม่ดีต่อสายตาทุกคนนะครับ <laughs> โอเคครับทำการเก็บขึ้นมาครับ ข้อหาไม่ให้ของครับ หนึ่งชีวิตกับโอ้โหหนึ่งชีวิตกับอะไรก็ไม่รู้โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตทานอาหารก่อนนะครับรู้สึกว่าต้องเพิ่มพลัง เพิ่มเด็ดอายด้วยครับเมื่อกี้ได้จากม้ามาโอเคครับถือว่าไม่เสียเปล่าครับ ทำการ อร่อยมาขึ้นเร็วๆโอเคครับตามพี่ชาว ผมต้อง ดูปะ
Well, let's go.
โอเคไปได้แล้ว นำเลยครับคุณชาว
Follow me. I think there's a
ตามกูมากูรู้มันอยู่ไหน
way around so we don't have to go through the Braithwaite's place.
โอเค
Yes. I've spent enough time there. After you, then.
ครับ ผม
You okay?
I'm good.
คุณเป็นไรไหม ไม่เป็นไรครับ
What do you think they want with Trelawney?
คิดว่าพวกมันอยากเอา
Could be any one of a hundred.
ตัวอ่าเทเลนี่ไปทำไมอ่ะ
Just depends if any of them involve us.
อันนี้อันนี้ผมก็ไม่รู้ <laughs> คิดว่า
You think he'll talk?
Of course he'll talk.
เขาจะพูดไหม อืม แน่นอน
He'd sell his own sister to save a train fare.
เขาเคยขาย น้อง
He don't know how not to talk.
น้องสาวเขาอะไรสักอย่างอะไรครับ
He don't know where we're holed up, but
เพราะว่า รู้สึกว่าอาอาเธอร์จะไม่ไว้ใจเทเลนี่นะครับ
I don't think he does.
จะดู ว่าเทเลนี่มันจะ
I don't know why Dutch still deals with him.
บอกเรื่องของเราหรือเปล่าครับเดี๋ยวเตรียมปืนก่อนครับ
Always disappearing for weeks on end.
เอาเป็นผมว่าผมใช้ลูกซองดีกว่านะ
He's got his uses, and, well,
สวยครับ
loyalty matters to Dutch.
Of course. But is Trelawney loyal?
Yeah, kind of.
I guess Trelawney ain't exactly a disloyal.
ไกลไหมครับ
Just got a big mouth.
<laughs> พี่ชาวครับไกลไหมครับ
Don't worry.
ไม่ไกลครับไม่น่าจะไกลครับ
If he talks,
เดี๋ยวคุณครับบังทำไมโอ้โหเลือดลดเลยครับ
I'll goddamn find out
ไม่เป็นไรครับ คุยกับพี่ชาวครับคุยถึง เรื่องเทเลนี่ครับ
Nothing's ever straightforward where Trelawney's involved. Learn that much.
I mean, how much time have we wasted getting this fool out of trouble?
He somehow manages to be both lucky and unlucky at the same time.
That's one way of looking at it.
But he always finds some way to pay us back.
ครับ
Just when we think about cutting him loose, he brings us something big.
ต้อง ขออภัยอีกครั้งนะครับขอย้ำอีกครั้งว่า
That's his special talent,
ผมแปลในเรื่องไม่ได้นะครับก็คือ จะเล่นเอาแบบ
keeping fish on the line.
ไปเรื่อยๆครับ อย่างน้อยก็แบบขอให้ลองเปิดใจเข้ามาดูหน่อยนะครับผม ผมก็จะพยายามทำคลิปต่อๆไปให้ดีที่สุดครับบางคลิปอาจจะมีเสียงเข้ามารบกวนหรือเสียงอะไรสักอย่างนะครับต้องขออภัยด้วยผมจะพยายามไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะพัฒนาให้ให้ได้ดีกว่านี้ในการทำคลิปครับโอเคครับต่อไปเราจะไปไหนครับ รู้สึกว่าจะไกลนะครับคุณชาว อันนี้มันคือไร่อะไรครับ <laughs> มันเป็นอะไรอะฝ้ายเหรอดอกฝ้ายหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ มันสำปะหลัง ทำไมมันไกลอ่ะพี่พี่ชาวครับ
That must be it.
โอเค น่าถึงแล้วล่ะ ในน่าจะเป็นลงนานี่แหละครับ
Easy.
โอเค อ๋อตรงนี้ <laughs> มันอยู่ตรงนี้ผมไปมองนู้นโอ้โหจบเลยครับทุกคน
After that shack, this will be remembered like a good time.
Put the man down, gentlemen.
เฮ้ยอ๋อแสดงว่าโดน วางเขาลงนะท่านสุภาพบุรุษแสดงว่าเป็นนักล่าค่าหัวนะครับไอ้สองคนนี้อย่างที่อ่านัดพูดนะครับโอเคครับ
You're alive.
นายปลอดภัยแล้ว
Don't worry, they
ไม่ต้องห่วงหรอก
Okay, go get them, Arthur.
พวกมันไม่รอดเนี่ย ไปจับพวกมันมา โอเคครับไปตามล่าครับเดี๋ยวขออนุญาตโอ้โหไม่ได้เอาลูกซองจบแล้วครับจังหวะนี้ ยัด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 ครับทุกคน เดี๋ยวครับคุณเมื่อกี้ ผมเห็นแวบๆครับ
Don't let him get away. Could have told him anything.
ยัดครับจังหวะนี้ยัดยัดครับเอามันให้ตายครับ เอามันให้ตายครับทุกคนครับสองตายสองครับเหลืออีกกี่ตัวครับเหลืออีกสองแล้วป่ะ ไม่เป็นไรครับ
Did you see those birds?
พี่ชาวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครยิงผมคุณคุณครับคุณอยู่ในไหนครับ เดี๋ยวมันยิงผมครับ เดี๋ยวครับผมคุณมึงนักล่าค่าหัวใช่ไหมครับคุณเล่นผิดคนแล้วครับ กูบอกมึงแล้วว่ามึงจะออกไปจากที่นี่ไม่ได้หรอกคุณนักล่าค่าหัวครับ ครับน่าจะเหลืออีกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูรอบๆครับดูจากตรงนี้ครับ ภาพอาจจะลายตาไปนิดนึงนะครับผม ตรงนี้ครับไม่น่าจะมีนะครับโอเคครับเราไปกันต่อครับ พวกนี้มีไหมครับ พวกนี้ไม่น่ามีนะครับ <laughs> รู้สึกว่าพี่ชาวน่าจะเขาน่าจะอันนี้กันหมดแล้วครับ เดี๋ยวครับมันเหลือตัวเดียวใช่ไหมครับ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ทุกคนครับผมเจอคุณนะครับผมเจอคุณนะครับคุณครับ โอเคเอ้ยไม่ไม่ตายครับ โอ้โหคุณ
We got one more, Charles.
ได้เหลืออีกตัวนะชาว คุณครับคุณแม่งถึกจัดเลยครับช็อตนี้
Over there, where the ferns are.
เฮ้ยไหนนกอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับไม่ได้ยินเสียง ครับตามพี่ชาวไปครับพี่ชาวน่าจะเห็นครับอ๋ออยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวถือลูกซองไว้เลยครับขอเล่นลูกซองบ้าง พี่ชาว พี่ชาวครับ ไม่เห็นมีเลยครับ เฮ้ยตรงนี้ถุงอะไรครับ เจอถุงครับ ทำอะไรไม่ได้ครับ
He's dumped his gear. Look around.
เดี๋ยวผมขอปรับมุมกล้องก่อน
He can't have gone far.
ไม่มีนะครับพี่ชาว พี่ชาวครับ เขาอยู่ไหนครับ โอเคครับ ว่าไง ครับคุณชาว
Keep looking, Arthur. He must be close.
อืมมันได้อยู่แถวนี้แหละ ได้ครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย โอ้โหคุณครับ ชิบหายแล้วครับเอ้ยหายใจไม่ออกแล้วเจ้า วางปืนลง วางปืนลงเดี๋ยวนี้ แล้ว
Have my friend.
มันคือ นี่เหรอเพื่อนมึงกูให้ตังค์ไหม ยุ่งเงียบไปอือเรียบร้อยครับโอ้โหเจอมีดบินนคราชครับผมช็อตนี้แม่นจัดครับเข้าถึงหัวใจเลยครับ โอ้โห ขอบคุณนะครับ
You should have taken the money.
โอ้โห
No, I'm a fool.
โอ้โหมันจะ มันจะให้ตังค์ไอ้ชาวครับ เพื่อปล่อยมันไปครับครับโอ้ยเดี๋ยวทุกคนครับ โอ้โหคุณ โอ้ย อืมมึงเลยไม่ได้โอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วครับคุณครับคุณผู้ชายครับอย่าทำผมอย่างนั้นครับเดี๋ยวก่อนนะครับคุณผู้ชายคุณผู้ชายครับมาครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผมขออนุญาตกินเดดไอแป๊บหนึ่งนะครับ เดดไอไม่มีครับเดดไอขออนุญาตดื่มแป๊บนึงครับดื่มเพื่อสุขภาพครับมาได้เดดไอแล้วครับรอหันซ้ายหันขวาแล้วก็เล็งกำสวยๆครับสวยครับแอบบังเกอร์ครับบังเกอร์ครับขอแป๊บนึงครับมันจะได้อยู่ข้างบนครับทุกคนเราต้องเล่น <laughs> มึงไม่รอดแน่คว้างระเบิดไปแล้วครับทุกคนจังหวะนี้สวยงามครับแล้วก็เข้าชาร์จเลยครับเราต้องเข้าตีมันสวยครับไม่แตกครับ ข้างในมีเอ้ยเดี๋ยวพี่จ่า <laughs> พี่เช้าผมไม่ได้ทำนะครับคุณอะไรครับคุณคุณทำให้ผมชนพี่ชาวทำไมครับ
Good.
โอเคครับเอ้ยเหมือนจะมีปืนนะครับตรงนี้คือปืนอะไรครับขออนุญาตเก็บขึ้นมาหน่อยครับ
All right, let's go back for Charles.
อ๋อเป็นไรเฟิลนะครับ โอเคครับแล้วก็เราอย่าลืมทำการค้นค้นเอ
You all right?
Never goes easy, does it?
่ อ ค้นไม่เป็นไรครับไม่ค้นก็ได้ครับ
Sure don't.
โอเค น่า จะต้องกลับได้ละ
Let's go see how badly they beat up the slippery fella.
โอเค ครับน่าจะหมดแล้วครับ
I wonder how much trouble he's brought with him.
ไปหาเทเลเน่นะครับ
Uh, guess we'll soon find out.
คุณเทครับ
Seems like we can't catch a break now, Arthur.
Our luck's held this long.
คุณเทเลนี่ ครับ
We got out of worse scrapes than this one.
ขอบคุณผมด้วยนะครับผมอุตส่าห์มา มาช่วยคุณนะครับ
Sure. What's government agents?
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มพลังงานกับ Dead Eye ก่อนนะครับ ได้มี Dead Eye เพิ่มฟรีปะ ใช้ตัวนี้ไหม ใช้ตัวนี้เนาะ
Bounty.
โอเคครับ ใช้ตัวนี้ไปครับ แล้วก็ ใช้โคตรเปลือง <laughs> ดื่มเพื่อสุขภาพครับ
Sure. What's government agents and
ไม่น่าจะเต็มครับ แล้วก็เราต้องแลกด้วยเลือดครับ
bounty hunt?
ดื่มครับ เพื่อสุขภาพครับ ไปหาคุณชาว เอ้ยไปหาคุณเทเลนี่ครับ เป็นไงครับ
Sure.
คุณเทเลนี่
What's government agents and bounty?
สภาพดูไม่ได้เลยครับ เป็นไรไหม
Never finer.
เออไม่เป็นไร
So,
หรอก
who was they?
เฮ้ยพวกมันเป็นใครอ่ะ
They were bounty hunters.
น่าจะเป็นอ่าพวกนักล่าค่าหัวมั้ง
Attached to Cole Stoudemire.
อืมครับ <laughs> โอเค
They
คุณปลอดภัยแล้วครับ
weren't
โอเคฟังฟังผมนะ
looking for me, per se.
อ่าอย่าไม่ต้องพูดเลยครับ ไม่ ต้องพูดแล้วครับเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวค่อยพูดวันหลังครับ
What'd you tell them? Not much. I told them I was an intellectual.
ผมจะบอกว่าอ่า
Come down here from Oregon, looking for a job at the university.
ผมมีไงทำมาผมที่ไหนสักแห่งนะครับ อ่านไม่ทัน <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันสภาพฉันจะ
They didn't believe me. Seems you stirred up quite a hornet's nest in Blackwater.
So I keep hearing.
It might be best if I stay with you gentlemen for a while. Can't go back to that caravan now.
งานนี้ดัตเป็นคนใช้ เรามานะครับ เพื่อมาให้มาช่วยไอเทเล
All right, Charles, you take Trelawney back to camp.
นี่ครับ โอเค
I'll catch up with you. Okay.
ครับ รู้สึกว่าจะต้องกลับแคมป์นะครับ ไอชาวพาคุณเทเลนี่กลับแคมป์นะครับ ต่อไปเราทำอะไรต่อครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ มีอีกาครับผม bounty hunter ไอพวกพิงกตัน
Lawman.
ไอพวก lawman ครับ
Everywhere we go, more and more civilization.
พวกมันอยู่ที่ไหน พวกมันอยู่มากแล้วก็ในเมืองที่เจริญ <laughs> เดี๋ยวครับคุณ
Perhaps this is it from now on.
อย่าแปลมั่วครับ
We shall see, I guess.
เอาทำไมเอาเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทำไมม้าผมเป็นงั้นอ่ะเอ้ย เดี๋ยวยามี่ โอเคครับยามี่ต่อไปก็ น่าจะเป็นต้องไปทำของคุณอืมตรงนี้มีให้อ่าไหนๆก็มาแล้วครับ ขออนุญาตทวงหนี้โหดหน่อยนะครับ คุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยผมไว้ทวงวันหลังดีกว่าเนาะ ขี้เกียจทวงวันนี้ เราไปกลับแคมป์ดีกว่าไหมหรือว่าไปเราไปทำต่อ โอเคครับ เดี๋ยวต้องดูครับ รู้สึกว่าน่าจะอยู่ <laughs> เดี๋ยวครับคุณ คุณจอห์นมาร์ตันนะครับ คุณจอห์นมาร์ตันอยู่อ่าข้างนอกครับ ผมว่าเราทำข้างในให้เสร็จก่อนเนาะ เดี๋ยวไปหาโจ เอาไปหาเทเลนี่ดีกว่านะครับเนาะ โอเคครับ ไปหาเทเลนี่ พี่เทเลนี่ครับ บางทีผมก็อยากจะถามตัวเองนะ <laughs> ว่าเมื่อไหร่ผมจะเป็นคนดีครับ ค่าความดีรู้สึกว่าไม่ลดเลยครับ ตรงนี้มีใครครับ อย่าไปครับ ไปหาเทเลนั่นนั่นเป็นเทเลนี่เองนี่แหละครับ คุณครับ ให้มีอะไรช่วยไหมครับ เฮ้ยทำไมสภาพคุณดูดีขึ้นนะครับ เบื่อไหมอาเธอร์ เบื่อมากเลยครับทำไมล่ะครับ
I know you think I'm just some effete
ฉันคิดว่าจะพานายไปปล้นหน่อย
What? Man of words, not of action.
นะ ไปทำอะไรสักอย่างหน่อย โอ เค
Hardly a man at all.
ไม่ต้องออกแรงเยอะ
Well, I think you're as slippery as an eel in an oil slick, but still a man.
คิด ว่า คุณน่าจะ ต้องไปนอนนะครับ
Because I think I've I found something interesting.
Yeah?
Have you ever robbed a stagecoach?
มันจะพาเราไปปล้นครับ
Never. I would have even thought.
ไปปล้นแบบไม่ต้องออกแรง ครับ
Of course I robbed the goddamn stagecoach.
<laughs> ใช่หรือเปล่าวะ
You know I have.
And what's the problem with stagecoaches?
ครับ ปัญหาก็คือ
Armed man attempting to put a bullet in your head.
โอเคครับเราจะเราจะมาดูฝีมือของอาเทเลนี่กันนะครับว่าการปล้นของเขาจะเป็นยังไง
Is it worth robbing?
Sometimes.
I know.
โอเค ฉันรู้แต่ว่า อา
If you'd like to come with me,
ถ้า นายมากับฉัน
I can introduce you to my new best friend, and
ฉันจะ ทำให้นายดูเพื่อน
he's he's going to give you all the decent, robbable stagecoaches a hot-blooded degenerate could require.
โอเคครับ โอ้โหสภาพเทเลนี่
I could require a whole lot.
เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด <laughs> ก่อนหน้านี้ <laughs> ก่อนหน้านี้สภาพคุณไม่ใช่เป็นแบบนี้นะครับ คุณเท เทเลทับ บี้
Where do we find this friend of yours?
<laughs> เราจะไปที่ไหนล่ะครับ คุณเพื่อนไปรถโอเคครับ
Because what could possibly go wrong there?
ไปรถนะครับ
Well, lead the way and we'll find out.
ไปรถนะ ครับ
You sure seem to have got about round here.
แน่ใจใช่ ไหมโอเค
You know me, I like to make friends in low places.
รู้อะไร ไหม ฉัน ครับ
How the hell you end up down here anyway?
I could ask the same of you. I have a few commitments over this way. Some expenses to meet.
Expenses? What expenses?
ครับผม
Gentlemen's canes and rabbits to pull out of hats?
Among other things,
รู้สึก ว่า
I had
ขออนุญาตเปิดแผนที่อีกทีนะครับ ว่ามันไกลหรือเปล่าครับ โอเคครับไม่อ๋อต้องเข้าเมืองนะครับ เทรนนี่จะพาเราไปทำอะไรในเมืองครับ ต้องรอดูติดตามนะครับผม อย่าเพิ่ง กอไปไหนนะครับ
shares in a gold mining company.
ทุกคนตามผมมาครับ
Excellent returns for the investor of a certain financial standing.
เราจะไม่ฟังซับอะไรทั้งนั้น <laughs> ทุกคนครับมาแล้วครับ จังหวะนี้ฉีกมาทางขวาครับ เราจะมาทางลัดครับ
That unfortunate run-in with the law.
ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ
Yeah, that's how it goes.
น่าจะถึงแล้วนะครับ
Thanks for disappearing on us during that Sean business, by the way.
ไม่ต้องตัด อะไรทั้งนั้นครับ อย่าอนุญาตขอชนนะครับ ถอยไปครับ คุณ เอาเอาผมชนโดนเหรอ อ๋อ เทเลนี่ชนแน่เลย
Here we are. We can hitch up outside.
โอเคครับรู้สึกจะถึงแล้วนะครับผม
Talk about the introductions, Arthur.
เราต้องมาหาข่าวสารตรงแถวนี้กันใช่ไหมครับ คุณเทเลทับบี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตบม้าผมเบาๆหน่อยนะครับ ตบเบาๆ โอ้ใจเย็นนะ ครับ
All right, girl.
โอเคครับ ใจเย็นครับ เดี๋ยวขออนุญาตขัดให้ด้วยนะครับ จะได้ข่าวกว่านี้ครับ ขัดครับ ไม่ต้องใช้แปรงสีอะไรทั้งนั้นครับ ไม่ขัดไม่เป็นไรครับ มันมันบัง โอ
Hang back a bit and let me do the talking.
เดี๋ยวไป คุยกับคนข้างในแป๊บหนึ่ง
You don't want to scare him off.
รู้สึกว่าต้องไปหาข่าวสารนะครับ ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า เหมือนเราจะมีข่าวสารอยู่ในนี้นะครับ จะเป็นท่านบุรุษไปรษณีย์หรือเปล่าครับ คุณครับ อย่าตีกันนะครับ ในนี้อย่าตีกันนะครับ เดี๋ยวทักทายกันครับ ว่าไงครับ
Sir, good morning.
Hello there.
โอเคครับ มาหาคุณบุรุษไปรษณีย์นะครับ
Hello, Alden.
<laughs> สวัสดีอัลเดน โจเซีย เป็นไงบ้างครับ
And you, friend?
Like I said, times are tough.
ไม่มีเวลาจะพูดเลยอ่ะ
My missus is a
อืม คุณ
bad woman.
เป็น อ่า ครับผม
They often are. But how's work?
<laughs> มีงานให้ทำไหมครับอัลเดน
Terrible.
เทเล เวล
Just got cut again. They reckon they just invented a new horseless carriage will be the end of us.
ครับ รู้สึกว่า จะบอกอะไรสักอย่างนะครับ
They've been saying that nonsense since they invented the wheel. The This of bosses.
I know my comrades here and I are greatly discouraged from the adequate fulfillment of our
คุยกันเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดู รอบๆกันนะครับ
I tell you,
duty.
ว่าไงครับคุณขออนุญาตไป
Discouraged man is no man at all, Alden.
ปั๊มก่อน ไปปั๊มก่อนนะครับ
No
เราจะได้เป็นคนดีขึ้นครับ
man at all.
Hey there, partner.
คุณครับ คุณ partner ครับ
Hey there.
คุณคู่หูครับ
You do, sir.
คุณ ครับโอเคครับ
Nice out here.
เดี๋ยวขออนุญาตดูครับ แป๊บนึงครับกดผิดขอโทษครับ
Mm-hmm. Morning to you.
โอเคครับสวัสดีครับ
Hello.
คุยกันเสร็จหรือยังอ่ะ คุณครับ อย่าบอกนะเพราะผมต้องกด กดอ๋อผม
Call him Arthur. He's one of us,
ครับต้องมาคุย
fellow man of distinction.
Okay, well, this is perfect timing.
<laughs> นี่ครับ
I think you'll like this one, Josiah.
อื ม
Coming south down the River Road through Siltwater Strand.
Thank you, Alden.
ขอบคุณ ครับ คุณแอลเลียนขอบคุณมากๆนะครับ
Thank you very
Oh, and Josiah,
อ่า แล้วโจ เซีย
if you and Arthur are ever out Strawberry Way,
อ่า ถ้าคุณและเธอออกไปจาก สตรอเบอรี่แล้ว
ask for my colleague there,
ช่วยอ่า
a fellow called Hector. He's also one of the, what did you call us again?
ครับ
Discouraged men.
โอเคครับ ได้ครับ
That's it, discouraged men. I like that.
Well, goodbye, Alden, or should I say,
อ่า โชคดีครับคุณแอลเลียนครับ เดี๋ยวไว้คุยกันนะครับ โอเค
Oh, adieu, Josiah.
ครับผม ภาษาอะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> รู้สึกว่าจะได้อะไรมาสักอย่างนะครับ ต้องอนุญาตเปิดก่อนนะครับ จะเป็น อ่า อ่านว่า เอาครับผม โอเคครับ ตามนั้นครับ นั่นมันอะไรกันนะ
See that.
บอกแล้วว่าเราไม่ต้องออกแรงอะไร
River Road through Siltwater Strand.
เลย โอเค เราแค่แค่ขับไป
Okay, I think I know a good spot to wait.
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณครับ เอามาผมอยู่นี่ครับ โอเค ตามฉันมา แล้วตามเทเลนี่ไปนะครับ คุณครับไปเลยครับ อย่าชนคุณเทเลนี่นะครับ คุณชน ถ้าคุณชนแล้วคุณจะเป็นศพนะครับ
Okay, let's go. This way.
ไปกันได้แล้วทางนี้ ครับ นำเลยครับ รู้สึก part นี้จะไม่มีการยิงกันเลยนะครับ มีแค่ช่วงต้นๆ
Yep.
เสียงอะไรข้างหูวะ <laughs> เสียงระฆังเหรอเมื่อกี้ และแล้วคุณเทและทัปปี้เขาก็พาเรามา
Okay,
โอเค ครับ
this should do.
เห็นเห็นนั่นเลยใช่ไหมครับ
Sure.
เอานี้ไปครับ อื ม
I'm hoping we won't need those.
หวังว่าพวกเราคงจะไม่ใช้ไม่ต้องใช้
Better safe than sorry.
นั่นนะ
What were you thinking?
Well,
ติดตัวไว้ก็ไม่เสียหายหรอก
according to this, the loot is located in a strong box, which is in the back. I'll put on a little performance, and you can scurry round, open the strong box, and relieve them of their goodies.
อ๋อโอเคครับ
How do I open the strong box without threatening the informant?
ถ้าจับ ใจความได้ มันจะไปคุยถ่วงเวลาไว้แล้วก็ ให้เราอ่ะไปเปิดกล่องอยู่ข้างหลังครับ โอเค ครับน่าจะเป็นกุญแจผีนะครับ
I can do this silently?
Well, I'm hoping complete silence won't be necessary,
ครับ เดี๋ยวเรามาดู
but you're going to wish you had your earplugs.
skill การพูดคุยของเทเลทับ บี้หน่อยนะครับ
Is this the damsel?
คุณ ดามเซนล่ะครับ
Oh, very good.
โอเค เอาเด่นดี มากครับ
Of course, if anything goes wrong, you can wave your guns round like you normally do.
เราไม่ต้องใช้ปืนหรอก นะครับผม
Hold tight.
เดี๋ยวผมแสดงให้คุณดูนะครับ ได้ครับ รอเดี๋ยวรอคุณ รถม้าก่อนนะครับ
There it is. Right on time. Let's go.
โอเคถึงเวลาแล้ว ไปกัน เถอะ
Keep your distance so they don't see you. And Please leave that gun in its holster.
ครับผมได้ครับ ได้ครับเราค่อยๆไปครับเว้นระยะห่างไว้ครับเราอย่าไปเร็วมากครับเดี๋ยว คนเจ้าของรถมาข้างหน้าจะตกใจครับ หมาเทเลนี่มันเป็นหลายจุดด้วยอยากได้ครับทำไงอ่ะ
I'll ride ahead and get the coach to stop.
โอเค หยุดดูอยู่ตรงนี้แป๊บนึง
Don't let them spot you or you'll
โอเคเดี๋ยวฉันเข้าไปโชว์ skill เองครับ เดี๋ยวเราค่อยๆตามคุณเทเลทับบี้ไปนะครับ กดดูเทเลทับบี้เอ้ยกดไม่ได้ครับคุณครับอย่า bug ครับเดี๋ยวอนุญาตครับแป๊บนึงครับต้องไปใกล้กว่านี้ครับ อย่าใกล้เกินครับ กดดูโอเคครับ
Hello.
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
I hope you don't mind my saying.
หวังว่าจะไม่ไม่เสียเวลานะครับถ้าผมจะร้องคุณร้องเพลงให้คุณฟังครับตามนะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับไปใกล้กันครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
Okay then.
เดี๋ยวนะครับใจเย็นครับ คุณมาดามครับ
It's a small benefit.
ขอเวลาสักครู่นะครับผม ผมจะต้องไปร้องเพลงในแบ็ควอเตอร์ครับไปร้องอาโอเปร่าครับ แล้วก็โอเคครับเดินจอดดีกว่าครับเราเดินดีกว่าครับนะครับโอเคครับแอบตรงนี้ครับไม่มีใครเห็นครับแล้วก็รอเขาคุยกันขอร้องเพลงสักครู่ได้ไหมครับคุณนาย
I'm flattered, but
โอเคครับ หยุดรถมาแป๊บหนึ่งจ้าทุกคน ครับโอเคครับคุณมาดามจะลงมาแล้วนะครับผมขออนุญาตแอบตรงนี้อยู่ก่อนนะครับ จอดสิครับ จอดเป็นที่จอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คุณเดมเส้นครับทำไมคุณคุณจะฟังผมร้องเพลงใช่ไหมครับถึงให้หยุดรถมา ฉันร้องเพลงอ่านิวเอ่อสักอย่าง <laughs>
New Yorkers are prigs and fools to believe West.
เฮ้ยเดี๋ยวตัวผมอย่าเดินเข้าไปใกล้ครับ คุณครับชิบหายครับเกือบแตกครับช็อตนี้ครับคุณเห็นผมไหมครับคุณไม่เห็นนะครับลืมเห็นนะครับ โอเคครับเทเลนี่
Such a small show.
ผมจะไปโชว์ในเมืองเล็กๆอะครับ ขอให้ผมได้ร้องขอให้ผมได้ฟังคุณร้องเพลงได้ไหมครับ อ่าฉันฉันไม่รู้ว่าฉันจะร้องได้หรือเปล่านะ
Miss Damson,
คุณเดมสันครับ
owe it West Elizabeth.
ได้โปรดลงมาเถอะครับ โอเคครับ คุณอย่านะครับคุณร้องเพลงได้ เอาละครับเรียบร้อยครับการแสดงสดครับจังหวะนี้ครับไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าครับ โอเคครับทุกคนครับเราต้องทำไงครับเดี๋ยวฟังไปเลยครับ คุณร้องเพลงได้เพราะมากเลยครับรู้สึกว่าเราต้องเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเข้าไปใกล้ๆนะครับไปเงียบๆนะครับทุกคนครับอย่าไปเสียงดังนะครับจะไม่มีคนแล้วนะครับ ค่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนครับตรงนั้นเราต้องฆ่าไหมครับเราไม่ต้องฆ่าก็ได้ครับค่อยๆย่องเข้าไปครับเราย่องเบาๆครับไม่มีใครได้ยินครับอย่าได้ยินครับลืมได้ยินนะครับทุกคนครับทุกคนครับสวยงามครับ ฟังเพลงเลยครับผมร้องเพลงได้เพราะมากครับคุณนายครับโอเคครับทำการแงตู้ครับอย่าได้ยินนะครับไอ้นี่ <laughs> ไม่เห็นจริงๆหรอวะ คุณครับคุณไม่เห็นใช่ไหมครับโอเคครับได้ตังค์แล้วครับ ค่อยๆครับคุณครับค่อยๆไปครับเร็วๆเราก็รีบไปเลยครับอย่าให้ใครเห็นนะครับแอบพุ่งหญ้าครับโอเคครับ
Go, please.
โอเคครับผม
I
อ่า โอเคครับ รู้สึกว่าผมจะต้องไปแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ครับ แปลผิด ผมเปลี่ยนปืนไว้รอก่อนดีกว่า ยิงคุณนายได้ไหมอยากลองยิงอะครับ <laughs> ไม่เอาดีกว่าขี้เกียจเริ่มใหม่ครับ คุณนายครับ คุณร้องเร็วๆเลยครับ โอเคเดี๋ยว โอเคครับ เราต้องไปแล้วครับ คุณมาดามครับ ผมว่าพอได้แล้วครับ ผมรู้สึกว่าต้องพอจริงๆแล้วครับ
Is on the twenty-third of this month.
วันที่ยี่สิบสามเนี่ยครับ
Can't say that Missus
โอเคครับ อะไรสักอย่างนั่นแหละครับ ขอโทษนะครับ ท่านสุภาพบุรุษนะครับ ที่ทำให้เสียเวลานะครับ โอเคครับ รู้สึกว่า จะไปแล้วนะครับ รอก่อนครับ โอ้โห งานดีจัดเลยครับ ไม่ต้องออกลงออกแรง ไม่ต้องเอาปืนมายิงใครครับ ทุกคนครับ ช็อตนี้ครับ ไปหาคุณเทเลทับบี้ก่อนครับ คุณเทเลทับบี้ครับ เห็นไหมล่ะเธอ ผมบอกคุณแล้วครับ คุณมันงานดีจัดเลยนะครับ คุณเทเลทับบี้
Well done, sir.
เป็นไงครับ คุณเป็นไงครับ
Done.
You did all the work.
ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย
Teamwork, my dear boy. Teamwork.
ทีมเวิร์กบอกแล้วว่าทีมเวิร์กเอานี่ไป
Thank
ขอบคุณครับ
So good. Go see Alden from time to time.
โอเค เดี๋ยวผมจะไปพบ ซี อาร์ ออเดนก่อน ไว้เจอกันนะครับ คุณอาเธอร์มอร์แกน โอเคครับผม ผมโอ้ได้มา เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลครับ แชร์แก๊งไป สามร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลเราได้มาทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลครับ ดีกว่าช่วยไอเกนะ <laughs> ไอเกให้มา สามสิบ ดอลครับ โอเคครับ ผมว่าควรจะพอแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของผมจนจบด้วยนะครับผม ผมจะพยายามพัฒนาคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครอยากดูคลิปให้มันยาวกว่านี้ก็จะสามารถแจ้งหรือคอมเมนต์เข้ามาได้ ถ้าใครไม่พอใจในการพากย์หรือว่าผมพากย์มั่วก็สามารถคอมเมนต์ด่าติชมกันเข้ามาได้ครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ